ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสนามเด็กเล่นนะคะ เป็นอันแรกเลยก็คือจะกว้างหน่อย นี่ก็ จะเป็นเนี่ยมันจะอยู่ใต้ต้นสน นู่นเลยที่เขานอนเล่นกันก็คือใต้ต้นสนกว้างเขาจะมีที่ให้เขี่ยเล่นมีที่ให้ปีนเล่นนะคะเนี่ย คือสำหรับบางคนอาจจะดูรกนะคะแต่สำหรับไก่มันค่อนข้างจะสำคัญนะคะเพราะว่า หนึ่งเขาได้ป่ายได้ปีน แล้วก็ได้ออกกำลังกายบ้างเพราะว่าเราไม่ได้ต่อเป็นแบบว่า ไม้สูงๆให้เขาได้เกาะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาบินออกข้างนอก มันต่อสูงไม่ได้ค่ะมันก็จะได้ประมาณอย่างนี้ ซึ่งตรงนี้เราก็ยกให้เลยพื้นที่ตรงนี้เรายกให้เลยเป็นของไก่เนี่ย หมดเลย นะคะยาว ถึงข้างหลังนู่นเนี่ย ก็ให้ไก่หมดเลย เราไม่ได้มาใช้พื้นที่บริเวณนี้อยู่แล้วนะคะ ไก่ด้วยหนูด้วย เป็นฟาร์มเลยค่ะหนูอะค่ะ ทำอะไรไม่ได้ <laughs> ทำอะไรมันไม่ได้ ถ้ามันมีหิมะอะไรมันก็สวยเนาะมันก็ดูแบบว่าสะอาดตา จริงๆหนาวมากเลยนะเนี่ย <laughs> ลิ้นแข็งปากแข็งมือแข็งหมดแล้ว <laughs> ใช่ไหมลูกฮะเห็นไหมพอหนาวปุ๊บหางเขาจะเปลี่ยนสีเลยค่ะ เพราะเมื่อวานนี้เขาก็ยังเป็นสีขาวสวยๆอยู่เลยเนาะ พอหนาวปุ๊บอ้าวสีเปลี่ยนเลย ใช่ไหมคะ ใช่ไหมมาดาม <laughs> ใจเย็นๆลูกหนูยังไม่ไข่เลยนะคนอื่นเขาไข่กันหมดแล้วนะ หืม หนูเลิกไข่แล้วเหรอ หรือว่ายังไง รออยู่เด้อสีแดงน่ะ หืม <laughs> รออยู่นะไข่สีแดงอะทำไมสีมันมืดจัง แดดก็หายแล้ว <laughs> แดดก็หายแล้ว แดดจ้า มาอีกก่อนได้ไหม พี่แดดจ้า <laughs> เห็นไหมเนี่ย จ้าเอ๋สาวๆนี่บุกรังสามสาวเลยจ้า นี่แน่สลอนเลย ว่าไง เห็นไหมเขาก็จะมีมุมพอดีมันรับแสงพอดี เขาถึงได้ชอบมาอยู่ตรงนี้กัน หนึ่งคือเขามองเห็นเราเขามองเห็นทะลุยันกระจกเลยนะคะ พอเขาเห็นตรงนี้ปุ๊บแล้วเขาจะวิ่งไปตรงบ้านตรงที่เขา ไข่อะค่ะ ตรงเล้าไก่อะ โอ้ออร่ามากเลยหนู <laughs> ออร่ามากเลยจ้ะ ฮะ เห็นไหม เห็นไหม นางชอบยืนหลับแล้วนางก็เอาหงอนน่ะปิดตาตัวเอง แบบว่าเฮ้ยฉันไม่ได้หลับนะแต่เปล่าหรอกเขารู้หรอกนะว่าตัวเองหลับ อย่าเลย อย่าเลย นะ <laughs> นี่อิ่มแล้วก็จะไซขนนะคะ ไซทำไมยังไม่ได้กินอะไรเอ้าไปแกล้งเพื่อนทำไมอะ ไปกินอะไรกับเขา ฮะ ไปเอาอะไรเขามากิน ยัง <laughs> ไปจิกขนเขาแล้วหรือว่าไง เว้ย อย่าเกเรลูกอย่าเกเร เดี๋ยวมีขนมให้กิน โอเคไหม ไปแกล้งเขา เดี๋ยวไม่มีใครรักนะ แค่นี้ก็หัวเน่าแล้วแม่ แค่นี้ก็หัวเน่าแล้ว ซุกๆกันไปมันจะได้อุ่นๆ <laughs> มันจะต้องมีตัวป่วนนะ ตัวป่วนนี่มันต้องมีเลยไม่ได้เลยเชียว มาออกมาเราใช่ไหม หรือว่ายังไง แหม <laughs> โอเคค่ะ เนี่ยสาวๆเวลาหว่านข้าวก็ต้องหว่านเข้ามาถึงข้างในนี่นะคะเพราะว่า บางตัวที่เขาไม่สบายหรือว่าบางตัวที่เขาป่วยเนี่ยเขาก็จะไม่ออกไปกินข้างนอก เฮ้ย ออกมา มันเข้าไปกินข้าวหนู <laughs> มันเข้าไปกินข้าวหนู <laughs> เดี๋ยวจะตีให้เลย <laughs> เห็นไหม เนี่ยถึงไม่ได้อยาก ทำอะไรมันไปละทะลุทะนุ่นเลย ถึงนู้นเลยไปเลย เนี่ยนาง <laughs> โอ้